สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วัน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เวลา เก้าโมงสี่สิบนาที แม่รินก็ <coughs> ตามสามีเข้ามาอยู่ในป่าค่ะ พอดีวันนี้สิ้นสุดฤดูกาลล่ากวางแล้วนะคะ ก็เลยแกเลยมาเก็บเต็นท์เก็บผ้าใบนะคะ ในป่าบนภูเขาสูง แม่รินก็เลยตามมาด้วย ตามมาเก็บภาพบรรยากาศ ในป่าให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่ติดตามแม่รินนะคะ ได้ดูไปด้วยกันเนาะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างในป่าช่วงนี้ค่ะทุกคน ก็หลังจากที่ลมแรงมากเลยเมื่อวานเนี่ยมา <coughs> สองสามวันแล้วค่ะ ที่ลมพัดแบบว่าไม่ได้หายใจหายคอเลยนะ ลมมันแรงมาก เมื่อวานนี้ยิ่งแรง จน คือทั้งวันเลยนะ จนได้ก่อไฟเลยค่ะ เมื่อวานในบ้านนี่คือหนาวมาก อากาศตอนเช้านี่ เมื่อวานนี่หกองศานะ แล้ววันนี้เมื่อตอนที่ขับรถขึ้นมาจากภูเขานี่รู้สึกว่าจะประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดองศาค่ะ เมื่อเช้านี้นะ อากาศข้างล่างนะคะ ไม่ใช่ด้านบนนี้นะ อากาศอยู่ที่ที่บ้านด้านล่างค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ในป่า ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในป่ากันค่ะ ในระหว่างที่สามีกำลังเก็บอุปกรณ์ของแกนะคะแม่เรนก็ถือเอาโอกาสนี้เนาะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วย โห ลมมาอีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ดูต้นไม้ค่ะ โชคดีไปนะ ที่มันฝนไม่ตกมันมีลม แต่ว่ามันฝนไม่ตกแล้วมันก็ยังมียังมีแดดออกอยู่นะ ถ้าแบบลมแรงฝนตกด้วยแบบนี้คือรับรองว่าต้นไม้นี่ล้มกันเยอะแยะ นี่ค่ะดวงอาทิตย์นะ อยู่ด้านนี้ นี่ กลางหน้าจอพอดีนะคะ ดวงอาทิตย์นะกำลังขึ้นมาแล้วค่ะ พวกเราก็เดินขึ้นมาจากบ้านบนเขานะคะ จอดรถไว้ที่ตีนเขาเนาะ บนบ้านบนเขาเนาะ แล้วก็เดินขึ้นมาประมาณ ใช้เวลาขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละ Hai finito papi? Andiamo? <coughs> สิ ตอนนี้แกก็เก็บของเสร็จแล้วแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะกลับเดินกลับค่ะ มาเก็บเต็นท์เก็บอะไรซ่อนไว้สำหรับปีหน้าเนาะ เอาแอบไว้ใต้ต้นไม้ค่ะ
Mhm.
Metti dentro? No, no. Che no. Ah?
Così?
Sì, butti. Adesso andiamo giù.
นี่ดูดูหญ้านะคะเพื่อนๆ โอ้ ลมแรง ออกไปอยู่ตรงแดดดีกว่าไหม เพราะว่ามันหนาว อืม ไปอยู่ในแดดก่อน ตากแดด <laughs> เก็บของเสร็จแล้ว เงียบมากเลยค่ะตอนนี้ โน่นนะคะทุกคนเต็นท์แกเอ้ย ของแกเนาะ กระท่อม กระท่อมตอนนี้เอาเต็นท์ออกหมดแล้วค่ะ เอาผ้าเต็นท์ผ้าใบออกแล้วนะ มีแต่เสียงลมนะตอนนี้ เห็ดก็ไม่มีสักดอกเลย บรรยากาศบริเวณที่แกมานั่งลากนั่งรอ เอ่อ ดักกวางนะคะทุกคน นี่ ต้นสนเต็มเลยนะ ดู ตอนแรกแกจะไม่ให้ขึ้นมาด้วยหรอก มะรินก็เลยบอกว่าขอขึ้นมาด้วยจะอยากมาเดินป่า อยากมาเดินออกกำลังกาย แกก็เลยให้มาด้วยนะ ไป ไปแล้วค่ะทุกคน กลับบ้านกัน เดินลงเขากันดีกว่า Dove la strada? ตอนนี้เราสองคนก็กำลังเดินทาง ออกจากลงจากเขานะคะทุกคนเพื่อที่จะกลับไปที่รถค่ะ นี่นะคะก็เป็นบรรยากาศระหว่างทางค่ะ นี่เป็นเหวนะคะ มีแต่เหว มีแต่ป่าสนนะ มีแต่เสียงลมค่ะตอนนี้ บรรยากาศด้านข้างค่ะ นี่ มีแต่ภูเขา ระหว่างทางก็ฟังเสียงลมไปด้วยค่ะ โอ้ ทางเล็กทางน้อยนะมีแต่ทางนี้แคบๆแล้วก็ เป็นทางเดินของ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะทุกคนที่เขาเข้ามา ดูแลป่าเนาะแล้วก็เป็นทางเดินของสัตว์ ของกวางของอะไรแบบเนี้ย ทางเล็กๆแคบๆไปเนี่ย แล้วก็จะเดินไปตามทางนี่แหละ ดีนะมันลมมันแรงแต่ว่าต้นไม้มัน ที่ล้มใหม่ปีนี้ไม่มีค่ะมีแต่ แบบว่าที่มันล้มตั้งแต่ปีที่แล้วนะ บรรยากาศค่ะ อันเดโมจูนะ โอเค จู โอ้มาเจอเห็ด <laughs> นี่ เห็ดเหี่ยวแล้วค่ะ เห็ดขาดฝนขาดน้ำ เห็ดมันปูสองดอก เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆ ไม่มีน้ำแต่ว่ามีลมแล้วทีนี้มันก็แห้งไงอากาศมันแห้งเห็ดมันก็ แห้งตาม ต้องค่อยๆเดินไงกลัวจะ กลัวจะลื่นค่ะกลัวจะลื่น ใบสนแล้วก็ก้อนหินก้อนเล็กๆเนี่ยเศษหินเศษอะไรเนี่ย ต้องค่อยๆเดิน โอ้ มาเลยเปียดิป้าพี่ เจ็บเท้าแล้ว ต้นไม้นี่ล้มตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะตรงนี้นะ โอ้นี่มาเจอเห็ดมันปูแห้งๆค่ะทุกคน เจอเห็ดมันปูแห้ง เห็ดผึ้งหวานไม่มีสักดอกเลยนะ แม้แต่เห็ดเมายังไม่มีเลย นี่ บรรยากาศ ในป่าจ้า อุ้ย ตอนนี้นรินทร์กับสามีก็ออกมา จากในป่าแล้วนะคะ ทุกคนลงมาจากภูเขาสูงเนาะ แล้วก็มาอยู่ที่บริเวณของ เอ่อ หุบเขาที่บ้านบนเขาค่ะ แต่ว่า ตอนนี้มรินทร์จะ เดินไปเก็บเห็ดร่มนะคะ เมื่อวาน สามีส่งรูปให้ดู แกบอกว่าแกเจอเห็ดร่มอยู่ดอกนึง แต่ว่าแกไม่ได้เก็บค่ะ มรินทร์ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดร่ม โห ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน เอ่อ ตอนอยู่ในป่านะมันไม่ค่อยลมนะ เพราะว่ามัน มันต้นไม้มันเยอะใช่ไหม ลมมันก็ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ามาตอนนี้นะ โห ลมแรง ลมแรงแล้วก็หนาวมากค่ะ นี่ เห็ดมันอยู่ตรงนี้ แกบอกว่า <laughs> อยู่ใต้ เห็ดอยู่ใต้ต้นไม้โน้น แกบอกว่าไปเก็บเอา ถ้าจะเก็บ <laughs> บอกว่าให้เก็บตั้งแต่เมื่อคืน แกก็ไม่เก็บ แต่มันมีดอกเดียวเองนะ โอ้ย ทั้งภูเขามีดอกเดียว แล้วก็ เอ่อ อยู่บนในป่านั้นก็ไม่มีเห็ดอะไรเลย เจอเห็ด มันปูแห้งอยู่ สามสี่ห้าดอกเอง ปีนี้ไม่ได้เก็บเห็ดเลยนะ เนี่ย เอ่อ บริเวณตรงนี้นะคะ ปกติถ้าช่วงในพรานนะ มันจะมีเห็ดร่มแถวๆนี้เยอะแยะเลย แต่ว่าเมื่อกี้ขับรถมานะ นั่งรถผ่านก็ ไม่เห็นเห็ดเลย ไหนอะแกบอกเห็ดอยู่ตรงนี้แหละ แถวต้นไม้แกว่า แถวแถวต้นไม้เดินไปดูสิ บอกว่า เห็ดดอกเดียวไปตำน้ำพริกเหรอ แล้วก็ดอกเล็กมากเลย โอ้ ยังไม่บาน นี่ มีอยู่ดอกเดียวเองค่ะทุกคน มองไม่เห็นไปดีกว่า สามีก็ลงมาแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ กลับบ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่าเห็ดไม่มี เจอเห็ดร่มอยู่ดอกเดียว สามีเจอไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เราก็มาเก็บนะคะทุกคน อุ้ย ไป อากาศมันหนาวมากตอนนี้ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ